คำแต่งใหม่ อย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังนะอย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงนะอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะสี่แง่มุมเลยโยม พุทธเจ้าเนี่ยปิดทางเลยโยมอย่าไปฟังคำแต่งใหม่ ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะศาสดาเราเองนะสอนเราว่าให้ฟังแต่คำศาสดานะอย่าไปฟังคำคนอื่น นะ ดังนั้นนี่เป็นการวัดศรัทธาของพวกเราว่าโยมเนี่ยมีความศรัทธาที่ยังลงมั่นในองค์ศาสดาของเราเองหรือไม่ หรือว่ายังคลอนแคลน หรือว่ายังหวั่นไหวในการตรัสรู้ของพระเจ้าว่าพระเจ้ายังรู้ไม่จริงนะคนนี้คงจะเก่งกว่าเทพนี้คงจะดีกว่านะจริงๆพระเจ้ารู้หมด รู้แม้กระทั่งพรหมเทวดาตายเรียบหมดโยม ไม่มีพรหมถาวรไม่มีเทวดาถาวรสิ่งที่ถาวรมีที่เดียวคือนิพพาน นะ เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ย เข้าใจความปรารถนาดีของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศาสดาของเรา อยากให้พวกเราเนี่ยเดินเข้าสู่สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง อยากให้พวกเราเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยแล้วได้ผลจริง พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน นะโยมต้องการน้ำมันแต่โยมเอาเมล็ดทรายไปเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเมล็ดทรายพุทธเจ้าบอกเธอไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าบุรุษนั้นเอาเมล็ดงาไปเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นบุรุษนั้นได้น้ำมัน โยมสร้างเหตุผิดผลก็ไม่ได้สร้างเหตุถูกต้องผลก็ได้ ตกลงแล้วที่เราไปสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกรดน้ำมนต์อะไรต่ออะไรเหล่านี้เราไม่ได้ผลจริง แต่โยมบอกได้ผลแต่ศาสดาบอกว่าไม่ได้ผล เรากำลังนั่งเถียงกับพระพุทธเจ้าซะแล้วนะอ่า เพราะฉะนั้นอยากเอาความรู้ตรงนี้มาให้พวกเรานะเรียกว่าเป็นการเปิดธรรมที่ถูกปิดด้วยพุทธวจนะ ไม่มีคำสอนของสาวกสาวกไม่มีคำสอนเพราะว่า สาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอน นะอ่า สาวกะ ตถาคตสาวโกคือสาวกที่ฟังคำสอนของตถาคต ถ้าสัญชัยปริพาชกสาวกของสัญชัยนะ นั่นก็เรียกว่าสาวกนั้นฟังคำสอนของสัญชัยปริพาชก นะ ดังนั้นคนในครั้งก่อนเขาฟังใครเขานับถือคนคนนั้นเป็นศาสดา นิครนนาถบุตรลูกศิษย์ของนิครนเขาประกาศเลยว่าเขาจะไม่ฟังคำสอนของตถาคตเขาจะฟังคำสอนของนิครนนิครนเก่งกว่า นะตถาคตสอนไม่ถูกหรอกนะรู้ไม่จริงนะ นิครนศาสดาเขารู้จริงเห็นไหม การที่เราจะปฏิเสธคำของพระตถาคตนั่นคือเรากำลังศรัทธาสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทันที ซึ่งมีตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้วเขาจะประกาศ สู้กันเนี่ยระหว่างสาวกกันนะ ดังนั้นสาวกของตถาคตก็จะเชียร์พระพุทธเจ้าเราว่าพระเจ้าเราถูกต้อง นะพระเจ้าเราไม่ผิดมีเหตุมีผลอย่างนี้ นะ ดังนั้นถ้าเราเนี่ยสืบสาวไปถึงในอดีตเราจะเห็นถึงการต่อสู้กันระหว่างความคิดต่างๆว่าของใครรู้จริง นะ นั้นอาตมาก็เลยนำคำสอนของพระศาสดาในศาสนาพุทธนี่แหละมาประกาศให้พวกเราทราบและเราจะได้เลือกศรัทธาได้ นะโยมอยากศรัทธาศาลพระพรหมพระภูมิหมอดูหมอเดาก็ว่ากันไปไม่เป็นไรศรัทธานี่สร้างให้กันไม่ได้ แต่ถ้าณวันใดโยมมามีศรัทธาในองค์ตถาคต ศาสดาในพุทธศาสนาแล้วโยมอยากจะรู้จริงๆว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ให้ทานทำยังไงให้ทานกับใครได้อานิสงส์มาก ให้ทานอย่างไรวางจิตอย่างไรถึงจะดี เลือกดีไหมหรือไม่ต้องเลือกอ่า ก็สามารถ หาได้ในพุทธวจนะนะ วันนี้แจกหนังสือฆราวาสชั้นเลิศ นะ ฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายทำตัวยังไง พระองค์บอกแค่หากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด สองทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ สามแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ สี่ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น นะ ดังนั้นแค่โยมทำสี่ฐานะนี้โยมเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกแล้ว นะ หลักในการใช้จ่ายทรัพย์ทำอย่างไร ไม่ใช่ว่าหากินมาแล้วเอาไปทำบุญหมดเลยนะพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ นะ พุทธเจ้าสอนการใช้ทรัพย์แบ่งเป็นสี่อย่างหนึ่งเลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรซะก่อน สอง ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย สาม แบ่งปันสงเคราะห์ญาติมิตรช่วยชาตินะช่วยบุคคลภายนอกรอบข้างออกไป อย่างที่สี่ให้แก่สมณพราหมณ์ผู้บำเพ็ญตนเพื่อการพ้นทุกข์ นี่คือสี่ฐานะของการใช้จ่ายทรัพย์ที่เราหามาได้โดยธรรม นะ ดังนั้นพระองค์ให้พวกเราเนี่ยดูแลตัวเองก่อนนะและบริษัทบริวารคนรอบข้างในครอบครัวเราให้ดีซะก่อน เพราะถ้าโยมไม่รอดนักบวชก็ไม่รอดเหมือนกันนะเพราะนักบวชไม่ได้หุงหากินอาศัยญาติโยมนี่แหละนะ นักบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพขอทานโยมพระศาสดาบัญญัติเอาไว้นะ ขอทานด้วยการหากินด้วยกำลังของปลีแข้ง นะ ในพระสูตรบอกเลยว่า อาชีพต่ำที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหลายคือการขอทาน คำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถอะดังนี้ นะ แต่กุลบุตรเข้าถึงอาชีพนี้เห็นนะ เนี่ยเข้าเข้าถึงอาชีพนี้คืออะไรเนี่ยถือกระเบื้องในมือขอทานเนี่ย นะ กุลบุตรทั้งหลายเข้าถึงอาชีพนี้เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัย ไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช อีกอย่างหนึ่งกุลบุตรนี้บวชแล้วโดยที่คิดเช่นนี้ว่า เราทั้งหลายเป็นผู้ถูกหยั่งเอาแล้วโดยชาติชรามรณะ ความแก่เจ็บตายกำลังมาเยือนเราเราจึงเข้ามาบวช นะ แล้วเข้าถึงอาชีพนี้คือการขอทาน นะแต่เป็นการขอทานอย่างมีวินัยนะเช่นผู้เจ้าสอนว่าขณะที่ทำการขอเนี่ย ให้มีสายตาทอดลงต่ำให้มีเสียงน้อยไปในละแวกบ้านอย่าเดินไกวแขนเหยาผ้าโพกหัวนะโดยรับบิณฑบาตโดยเอื้อเฟื้อนะบอกหมดเลยเรียกว่าเสขียวัตรข้อวัดเจ็ดสิบห้าข้อ ในการออกเดินบิณฑบาตเพื่อให้อะไรเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสแก่คนที่ยังไม่เลื่อมใสและเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่บุคคลผู้เลื่อมใสแล้ว เราต้องสงบสำรวมเพื่อให้เขาเลื่อมใสอยากจะให้อาหารเรา นะ อยากจะสงเคราะห์อนุเคราะห์ และเรา ก็ไม่ไปตั้งเงื่อนไขกับบุคคลผู้ให้เช่นพระมักจะไปสั่งว่าโยมถอดรองเท้าซะก่อนนะไม่รับบาตรไม่ถอดรองเท้าไม่รับบิณฑบาตจริงๆพระไม่มีสิทธิ์ไปสั่งนะ แต่ถ้าฟังธรรมเนี่ยไม่ถอดรองเท้าผู้เจ้าสั่งพระว่าอย่าแสดงธรรมให้นะอ่า มันกลับกันนะเห็นไหม พื้นเนี่ยก็สกปรกแต่เราขยันถอดรองเท้ากันจังเลย นะอ่าทั้งที่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเอาไว้ นะ นั้นพระเองเมื่อไม่ศึกษาพุทธวจนะก็ทำผิดไปด้วยแล้วแถมยังบังคับ คนที่อนุเคราะห์ให้ทานกับเราอีกนะมันเข้าใจผิดกันหลากหลายไหมเนี่ย นี่แหละเป็นเหตุที่เราต้องมาศึกษาพุทธวจนะ การฟังธรรมเนี่ยโยมถ้าโยมเนี่ยสวมรองเท้าสวมเข็งเท้าถือไม้พลองถือสัตราถืออาวุธ นะผ้าโพกหัวกางล่มนะผู้เจ้าบอกอย่าแสดงธรรมให้ จะมีบัญญัติไว้หมด นะ สวมเขียงเท้า สวมรองเท้านะ อ่านั่งไปในยาน อยู่บนที่นอนนั่งรัดเข่าพันศีรษะคลุมศีรษะเห็นนะอ่า เนี่ย อ่า แต่ถ้าบิณฑบาตเนี่ยไม่มีบัญญัติเหล่านี้นะโยมจะถือไม้พลองถือศัสตราถืออาวุธผ้าโพกหัวยืนสูงกว่าใส่รองเท้าสวมเขียงเท้ารองเท้ารับบิณฑบาตได้หมด นะ นี่คือบทบัญญัติที่ศาสดาเราบัญญัติเอาไว้อย่าไปเพิ่มเติม พระองค์ตรัสไว้อย่างไรทำแค่นั้นเคารพใน อนุสาสนีปาฏิหาริย์ นะ คำสอนของพระตถาคต นะ ปาฏิหาริย์เนี่ยมีสามอย่างโยม เราอาจจะคิดว่าการปลุกเสกอะไรเป็นปาฏิหาริย์นั้นไม่ใช่นะ ปาฏิหาริย์จริงๆแล้วเนี่ยคือการแสดงฤทธิ์ได้นี่อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองอาเทศนาปาฏิหาริย์การกำหนดรู้จิตได้ อย่างที่สามเรียกอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะ ในปาฏิหาริย์สามอย่างเนี้ย ปาฏิหาริย์อย่างแรกเนี่ยคือการเดินทะลุภูเขากำแพงไปดุจอากาศว่างๆเดินไปบนผืนน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ดำลงในดินได้เหมือนดำลงในน้ำ ลอยไปในอากาศทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์นะ อ่าลูบคลำดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ได้แสดงอำนาจทางกายไปได้จนตลอดถึงพรหมโลก นี้เรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ซึ่งพระองค์ตรัสว่าพระองค์อึดอัดขยักขยงเกลียดชัง นะ แต่ชาวพุทธเราไปชื่นชมเห็นนะสวนทางกับพระตถาคตแล้วเห็นนะ อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร ภิกษุในกรณีนี้ย่อมทายจิตทายความรู้สึกของจิตทายความตรึกตรองของสัตว์เหล่าอื่นบุคคลเหล่าอื่นได้ว่า ใจของท่านเช่นนี้ใจของท่านมีประการนี้นะรู้ว่าโยมกำลังคิดอะไรสัตว์กำลังคิดอะไรเทวดาพรหมกำลังคิดอะไร รู้หมดนี้เรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์นะสามารถทำได้ถ้าโยมทำสมาธิเข้าถึงระดับจตุตฌานฌานที่สี่ เป็นจิตที่ควรแก่การงานจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกรู้ได้ ปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นก่อนผู้เจ้าเกิดเขาก็ทำกันได้แล้วนะ ดังนั้นพระศาสดาไม่ได้เกิดมาเพื่อสอนสิ่งเหล่านี้ แต่พระองค์สรรเสริญอันที่สามคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน โยมไม่รู้หรอกว่าการเข้าถึงอมตะธรรมความไม่ตายนั้นเกิดจากคำพูดนี่แหละ ตัวคำพูดนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะเปลี่ยนคนได้นะ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ภิกษุในกรณีนี้ย่อมสั่งสอนว่าท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนั้นจงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่าทำไว้ในใจอย่างนั้น จงละสิ่งสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้แล้วแลอยู่ เช่นละอกุศลเสียนะแล้วสร้างกุศลนะอย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าประพฤติผิดในกามนะ ทำในใจไว้อย่างนี้คืออะไรเช่นว่าอยู่กับลมหายใจนะเจริญอานาปานสตินะอย่าทำไว้ในใจไว้อย่างนั้นนะก็เช่น กามพยาบาทเบียดเบียนเกิดมาแล้วต้องละต้องทิ้งนะอย่างนี้นะอ่านี่เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์โยม และโยมจะออกจากความตายได้ ถ้าเรายังไม่ได้โสดาบัน ชีวิตเราจะต้องเกิดตายเกิดตายอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นะ นี่คือสัจจะความจริงที่พระศาสดาได้เปิดเผยจำแนกแจกแจงทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ นะ เพราะฉะนั้น เรา เป็นสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกที่กำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ยังไงไม่เกินร้อยปีตายแน่นอนนะ ก่อนตาย ได้สดับในคำของพระศาสดา ส่วนการศรัทธาถ้าโยมเชื่อในการเกิดแก่เจ็บตาย และอยากจะพ้น และอยากจะรู้ว่าใครสักคนหนึ่งไหมในโลกนี้ ที่สอนวิธีแก้ปัญหาความตายไว้พระพุทธเจ้า นะพระศาสดาของเรา แล้วจะเป็นเหตุแห่งความเจริญทางโลกด้วย นะ ดังนั้นเวลาเราปรารถนาสิ่งใดๆในโลก เราไป ทำการสักการะพระพรหมพระภูมิอะไรนี่ไม่ได้ประโยชน์เยอะ พระองค์ให้มาสร้างเหตุปัจจัยห้าประการนะแล้วความปรารถนาของเราจะสำเร็จทุกเรื่องนะ ไม่ต้องไปแก้บนบานศาลกล่าวอะไรไม่ต้อง ใช้กายวาจาจิตของตนเองทำด้วยตนเองได้อย่างที่หนึ่ง ศรัทธา สอง ศีล นะสาม สั่งสมสุตตะ นะสี่จาคะห้าปัญญา นะ เพราะนั้น ถ้าบุคคลใดเนี่ยประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ปรารถนาอะไรสำเร็จหมดจะปรารถนาเป็นกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลข้าบดีมหาศาล ปรารถนาไปเป็นเทวดาชั้นใดก็ได้ นะ โยมปรารถนาอะไร ในโลกเนี่ยได้หมดตามความปรารถนา ศรัทธาในพระพุทธเจ้า นะ ศีลกายดีวาจาดี กายมีสามอย่างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาดีมีสี่อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ส่วน สั่งสมสุตตะก็คือฟังคำตถาคตมาก โยมได้หนังสือนี้ไปแล้วไปนั่งอ่านให้มากอ่านให้บ่อย นะเรียกว่าการสั่งสมสุตตะคือฟังคำตถาคตมาก ข้อที่สี่พระองค์ให้มีจาคะ นะเสียสละแบ่งปัน จาคะแบบอริยบุคคลทำยังไง เสียสละแบ่งปันด้วยการวางจิตละความตระหนี่อย่าลืมนะที่บอกไว้แต่แรก อย่างที่ห้าให้เป็นผู้มีปัญญานะ มีปัญญาทำอย่างไร นะพระองค์บอกการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ให้โยมเห็นว่าอะไรอะไรในโลกนี้ก็ไม่เที่ยง มีการเกิดและมีการดับเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดานะ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา นะ ปรารถนาอะไรสำเร็จทุกเรื่อง นะ ดังนั้น ถ้าเราเป็นพุทธบริษัท ที่มีความรักและศรัทธาในตถาคตนะ เลิกได้แล้วบางสกุลเป็นบางสกุลตายนะ ลดน้ำมนต์นะดูหมอดูเลิกดูยามสะเดาะเคราะห์ และโยมจะรู้สึกว่า ชีวิตนี้มีอิสรภาพมากนะ ไม่ผูกยึดกับอะไร เดินผ่านศาลพระภูมิก็ไม่ต้องกังวลว่าเมื่อกี้ลืมไหว้หันกลับไปไหว้อีกสักหน่อย อวมจะหักคอเนาะอืม หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวดวงไม่ดีเดี๋ยวรถไปเฉี่ยวไปชนนะมันจะกังวลไปหมดเลย นี่แหละความกังวลของผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบัน มันจะมีความทุกข์มากโยม พระโสดาบันเนี่ยพระองค์จึงบอกว่าความทุกข์เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ ส่วนความทุกข์ของปุถุชนนั้นเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ทุกข์มันเยอะมากนะแต่โสดาบันไม่ค่อยกังวลอะไร นะ ดีไหมเป็นโสดาบันกันดีไหมนะ ความทุกข์น้อยๆ คือบุคคลผู้มีความทุกข์น้อยนั่นเองนะ อยากรู้อะไรอีกล่ะ มีอะไรที่เราอยากรู้ไหม นะยกมือถามได้นะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่างเป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ